จังหวัดสุรินทร์ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมสัมผัสประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจกับช้างแสนรู้และวัฒนธรรมประเพณีของคนสุรินทร์ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี 2567 พบกับกิจกรรมต่างๆตลอด 2 สัปดาห์ในห้วงเดือนพฤศจิกายนนี้ วันที่ 14 พฤศจิกายน ชมขบวนแห่ช้างแฟนซี ขบวนแห่วิถีชีวิตคนกับช้าง วัฒนธรรม 5 ชนเผ่า และชมซ้อมใหญ่การแสดงช้าง วันที่ 15 พฤศจิกายน เซ่นไหว้ศาลประกรรม และร่วมเลี้ยงอาหารช้าง บนโต๊ะความยาวกว่า 400 เมตร ณ อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง โดยช้างกว่า 200 เชือก จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ วันที่ 16-17 พฤศจิกายน ชมการแสดงช้างภาคกลางวัน พบกับช้างแฟนซี ทะเลช้างที่จะทำให้คุณหลงรักน้องช้าง และเข้าเป็น FC ช้างอีกหลายสิบเชือก ณ สนามแสดงช้าง และในช่วงภาคค่ำชมการแสดงแสงสีเสียง สืบสานตำนานพันปี ปราสาทศรีขอรภูมิ ประจำปี 2567 ณ ปราสาทศรีขอรภูมิ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ 18 19 และ 20 พฤศจิกายน ชมการแสดงช้าง mini Light and Sound ในภาคกลางคืน ซึ่งเราได้ยกความน่ารักของช้างจากศูนย์คชศึกษาจังหวัดสุรินทร์มาให้ชมกันแบบจุใจ ณ สนามศรีณรงค์ วันที่ 14 ถึง 17 พฤศจิกายน และ 21 ถึง 25 พฤศจิกายน ชมการแสดงช้างและความสามารถของช้าง FC จากศูนย์คชศึกษาได้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมตลอดทั้งคืน ณ เวทีกลาง อาทิ การแสดงดนตรีพื้นบ้าน และกิจกรรมอื่นๆ จากเด็กและเยาวชน การประกวดธิดาผ้าไหม การแข่งขัน YEC Cover Dance 2024 การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง รำวงสเรนสรางการกุศล เดินแบบผ้าไหม และรวมพลคนรักแตงโม ห้ามพลาดสำหรับนักเสี่ยงโชค ร่วมลุ้นรางวัลสลากกาชาดในวันที่ 25 พฤศจิกายน 14-25 พฤศจิกายนนี้ ณ สนามแสดงช้างอำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี 2567 สำรองที่นั่งชมการแสดงช้างได้ทางเว็บไซต์ surinelephantShow.com หรือโทร 044-512-039 ครั้งหนึ่งในชีวิตที่อยากให้คุณมาสัมผัสน้องช้างที่มากที่สุด ใหญ่ที่สุดที่จังหวัดสุรินทร์ มาชมช้าง ชิมอาหารสตรีทฟู้ดช็อปสินค้าโอท็อปและจาก surinbest.com รับรองปีนี้ ว้าวว้าวว้าว